แล้วเวลาว่างอะสองคนชอบทำอะไร
ชอบทำอะไร
ชอบร้องเพลงครับ
อ่ะร้องเลยหนึ่งเพลงมาเลยเพลงจีบพี่กอล์ฟมาหนึ่งสองสาม
งั้นเป็นเพลงในซีรีส์แล้ว
ร้องเพลงประกอบสิใช
ก็เล่ยเลยละกันครับ
หนึ่งสองสาม
ดังนิทานที่เรากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป ให้มิกร้องบ้างดิ
ทำไมมิกร้องไม่ได้
ให้มิกร้องบ้าง
มิกร้องมิกร้องหนึ่งสองสาม
ร้องด้วยกันร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
เออ
เธอไม่เหมือน
กับคน
คนที่เคย
ฝัน
ฝันใฝ่
และ
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใคร
คน
คนนั้น เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย เคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ
เอาเลยค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะในนิสัยของแต่ละ
ครับ